โอเคครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม Tanisorn และนี่คือ Portal สองเดียวนะ ตอนที่ห้าละ มา ก็บอกจากตอนที่แล้วนะครับ เราได้ขึ้นลิฟต์มานะ แล้วมันก็เมื่อกี้มันพูดอะไรไปก็ไม่รู้นะ ผม ผมไม่ได้แปลหรอก มันมันก็แค่บอกลาแคโรไลน์นะครับ <laughs> เกิดอะไรจาก part ที่แล้วนะ แล้วก็เขาบอกว่าเธอคือ เธอคือเมล็ดนะครับผม เมล็ด gem นะครับ ก็คือเด็กเด็กใหม่ที่แบบมีแบบพรสวรรค์นะครับอะไรประมาณนี้เกแต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรครับผม ก็นั่นแหละ มันก็ชื่นชมแคโรไลน์นะ <laughs> โอเค ไปไหนต่อวะกูลงนี้แล้วกันนะขี้เกียจเดินไปนู่นอะ ลงมาแล้วกันนะ โอเค โอเคอันนี้ โอ้ ตรงนู้นมีเขินขาว โอเค ไป วู้ ปุ๊บ อืม กูเล่นมาแล้ว กูเล่น <laughs> trick trick นะครับผม แล้วก็จะใช้ trick ต้องมีไหวพริบนะครับ เกมนี้สนุกดี ถ้ามีไหวพริบสนุกมากอะ อะไรอะ แรงดันเจลสีส้มเหรอหุ้ย เจลใหม่ว่ะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเจลสีส้มกับเจลสีฟ้า กระโดด แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เออ ถ้าสีฟ้าเป็นแรงโมเมนตัมแรงดีดกระโดดแล้วอันเนี้ย ห้องควบคุม อะไรอะ ไม่รู้พื้นขาวกูยิงก่อน <laughs> อะไรเป็นพื้นขาวกูยิงไว้ก่อนนะว่ามันต้องใช้อะไรแน่ๆเกมนี้ <laughs> อะไรที่เป็นพื้นขาวนะครับผมคือยิงทิ้งได้เลยอะมันต้องมีอะไร แน่ๆยินดีด้วย
Greetings, friend. I'm Cave Johnson, C E O of Aperture Science.
เพื่อนผมคือเคจอห์นสัน ซี อี โอของ Aperture
You might know us as a vital participant in the nineteen sixty-eight Senate hearings on missing astronauts.
คุณอาจจะรู้ว่าเราก่อตั้งมา ตั้งปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกแปด
And you've most likely used one of the many products we invented, but that other people have somehow managed to steal from us.
ทำเรื่องเกี่ยวกับ อวกาศ โอเค อืม
Black Mesa can eat my bankrupt...
แบล็กมิซ่าสามารถ
The testing.
กินหลังกันได้เลย
Right. Now you might be asking yourself, Cave, just how difficult are these tests?
เธอ ท่านครับการเรื่องการ ทดสอบอ่ะอ๋อใช่แล้วขอบคุณที่ถาม
What was in that phone book of a contract I signed?
มัน ยากตรงไหนฮะการทดสอบนะ
Am I in danger?
ฮะ ก็แค่เอาสมุดและหนังสือมา
Let me answer those questions with a question.
เซ็นๆ ไว้
Who wants to make sixty dollars? Cash.
โอเคใครตอบ คำถามได้
You can also feel free to relax for up to twenty minutes in the waiting room,
ฉันจะให้เงิน โอเค ผ่อนคลายสักยี่สิบนาทีไปซะ
which is a damn sight more comfortable than the park benches most of you were sleeping on when we found you.
ไปอยู่ที่ห้องรอ โอเค
So, welcome to Aperture. You're here because we want the best, and you're it.
โอเค ยินดีต้อนรับสู่ Aperture Science โอเค แล้วเธอคือสุดยอด
Couldn't keep a straight face.
ไม่ไม่สิ ก็ก็แค่ทำหน้านิ่งไว้
Anyway, don't smudge up the glass down there.
ยัง ไงซะก็
In fact, why don't you just go ahead and not touch anything unless it's test related.
ข้างล่างนั้นมันมีเศษแก้วนะ โอเคอย่าแตะต้องอะไรเด็ดขาด เพราะนี่คือพื้นที่ทดลอง <laughs> อะไรของลุงเขาวะ ลุงแม่งเริ่มหลอนๆนะบ่นอะไรไม่รู้ <laughs> โอเคผม แต่เราก็เป็นหนึ่งในตอนนี้ผมเราเปรียบเสมือนก็เป็นหนึ่งในตัวทดลองของ Aperture Science นะครับ เพราะว่าเรามาทำการทดลองคนเดียวนี่ไง <laughs> โอ้สวัสดี โอ้ เธอนี่มันฆาตกรตัวดีเลย โอ้ขอบคุณมาก มันไล่นอกไป รู้สึกไหม ไอ้โง่นั่นไม่รู้ว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ มันอาจจะระเบิดที่อย่างนี้ในสองสามชั่วโมงก็ได้ ถ้าไม่มีใครไปหยุดมัน ฉันขยับไม่ได้ จะแต่ฉันมีแผนอยู่ในหัวเต็มเลยเนี่ย ฉันต้องใช้ฉันไปแทนที่เขาเหมือนเดิม และโอเค แล้วจะว่าไงฮะ เธอจะแบกฉันกลับขึ้นไปหามันใช่ไหม โอเคแล้วถ้าเราหยุดมันได้ฉันก็จะปล่อยเธอไป โอเคอะ อ้าวอ้าวเธอเสียบมาใส่ฉันทำไม เป็นอะไรวะเออโอ้ โอ้ เธอมีมัลติมิเตอร์ด้วยเหรอ ช่างมันเถอะ ไอ้ปืนนี่มันเป็นส่วนที่มีแมกนีเซียมอยู่ อ๋อ โอเค <laughs> อะไรไม่รู้นะผม โอเคหมายถึงว่าตอนนี้เราได้ไอ้ potato มาแล้วนะครับ โอ้ ฉันลงมาที่นานเท่าไหร่เนี่ย โอเคจะได้คิดมากไปแล้วก็ เราต้องบินเป็น potato ก็ได้นะ ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกเผาไหม้ แล้วไปจัดการไอ้โง่นั่นกัน โอเค เหมือนเหมือนเจ๊แกดูแค้นนะ <laughs> ไปจัดการไอ้โง่นั่นกัน <laughs> ได้เลยครับ อ๋อ อ๋อ อะไรกูเนี่ย อ๋อ โอเค อืมบนหัวนะครับ ไปอันนี้หลักโมเมนตัมนะครับเหมือนเดิมเลย ฮู้ <laughs> โอเค ผ่านนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เออ potato มาแล้วนะครับผม หุ่น potato จาก part ที่แล้วนะ ที่ถูกทำได้เป็น potato กลับมาแล้ว โอเค มา ตอนนี้เราก็ผจญภัยร่วมกันแล้วนะ เจ้าหุ่น potato ทำตัวให้เป็นประโยชน์ซะ <laughs> โอเค มา chapter เจ็ดครับผม Reunion การรวมญาติ
The testing area is just up ahead.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยขณะที่ฉันหลับ ไป
The quicker you get through, the quicker you'll get your sixty bucks.
โอเค คุณลงมาสู่ห้องทดลองห้องใหม่แล้ว เดี๋ยวนะใครนะ
Carolyn, are the compensation vouchers ready?
แคโรไลน์ ผู้อาสาสมัครพร้อมยัง ใช่ใช่ค่ะ คุณจอห์นสัน เดี๋ยวนั่นใครน่ะ เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เอ่อ ทำไมวะ เหมือนไอ้หุ่นตัวนี้รู้จักเคปจอห์นสันเหรอ แม่งมีการพูดเสียงทับซ้อนกันด้วยอ่ะ เออ อะไรวะ อ่ะ เอ้ย อันนี้ท้อท่อเจลสีส้ม โอเค เจลสีส้มทำอะไรได้นะดูสิ เออ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตรงกลาง เอาอีกหน่อย ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย ขออีกหน่อยหนึ่งมันไม่เต็ม ไม่เต็ม ขออีกหน่อย โอเค นั่นแหละ นั่นแหละ สวย โอเค ไป อู้ อู้ วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว อุ้ย อุ้ย อู้ เจลสีส้ม โอ้ เพิ่มความเร็วอะ ลื่น ลื่น มันคือเจลลื่น <laughs> โอเคครับผมไป กลับไปก่อน เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้อง ไม่ใช่อันนี้ดิ เราต้องไปโน้นก่อนนะครับ ไม่ใช่เหรอวะ เออ ใช่ใช่ถูกแล้ว ถูกแล้วนะครับ กลับมานี่นะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็ยิงสีฟ้านะครับ มา แล้วก็เอาน้ำแบงโน้นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าเราเห็นทางไกลๆมากเลยอะ <laughs> ทางมันไกลๆมากเลย โอเค ขี้เกียจเดินว่ะ ขี้เกียจ ขี้เกียจเดินไปไหลใหม่นะ ไหลแบบนี้แล้วกันนะครับ ทางมันเชื่อมมาตรงประตูสีส้มนู่นนะครับ ก็ ก็เดินไปเนี่ย วิ่ง ลื่นนะครับ <laughs> เกมแม่งใช้ไหวพริบนะ สนุกมากอะ โอเค เอากล่องมา แล้วก็กลับไป เกมที่สอนให้กูขี้เกียจเดินนะกูพูดเลย ขี้เกียจเดินที่ผ่านเลยเนี่ย อืม กลับไป <laughs> ไม่ต้องมาเดินแบบ โอ้ หลายร้อยเมตร ไม่ต้อง แม่งวาร์ปเนี่ย วาร์ปอะ โอเคไป อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวขอกลับขึ้นไปก่อน ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องแบบ ไม่ได้นะท่านผู้ชม มันต้องแบบเพิ่มความเร็วหน่อย นี่เพิ่มความเร็ว <laughs> โอเค ไป อันนี้ก็พร้อมแล้ว อืม Let's go วู้ <laughs> เพิ่มความเร็วหน่อยนะครับ ไม่งั้นไม่มัน โอเค แล้วไงต่อ อ๋อ โอเค ใช้แรงดีดใช่ไหมโอเค อันนี้เหมือนใช้แรงพุ่งนะครับ จากหลักโมเมนตัมเมื่อกี้ก็เนี่ย เป็นแรงแบบว่าแรงลื่นนะครับ แรงลื่น เรียกว่าแรงลื่นได้ไหม <laughs> แรงหลักหลักโมเมนตัมไหลลื่นแล้วกันนะ ประมาณนั้นมั้งนะครับ โอเค ประตูเปิดแล้วนะครับ ไป นั่นห้องอะไรอะ โห ดูนะดูท่านผู้ชมดูนะ สมัยนั้นเขายังใช้คอมอย่างนั้นอยู่อะ โห ห้องทดลองด้านล่างนี้ก็เก่ามาหลายปีนะ ไม่อะไรอะ Do not เอาสิ่งที่ห้ามทำ ก็คืออยู่ที่นี่นาน แล้วก็อยู่มากกว่า ยี่สิบ นาทีก็คือห้ามอยู่นะครับ อันนี้ก็ใส่เสื้อหรือรองเท้าตลอดเวลาสิ่งที่ต้องทำนะครับ แล้วก็ เดินนะครับผมไปให้เร็วที่สุดเพื่อไปห้องทดลองต่อไป แล้วก็อย่าลืม ห้ามแตะต้องกระจกทุกชนิด โอ เค
Okay, I guess emotional outbursts require more than one point six volts.
โอเค ฉัน เดาได้ว่าฉัน ต้องหลับไปแป๊บนึงแน่ๆเลย
Now we know that. We just need to relax.
เราแค่ต้องผ่อน
We're still going to find out what the hell's going on here, but calmly.
คลาย อื มด้วย achievement เด้ง
Those people in the portrait,
อ๋อ รูปผู้หญิง
they look so familiar.
ทำไมเขาดูเธอดูคุ้นๆจังเลยผู้หญิงคนนี้ อืม น่าสิเนาะ ทำไมเธอดูคุ้นๆจังเลยวะ ทำไมไอ้หุ่นนี้ถึงรู้จักได้วะ กูอยากรู้แค่นั้น ทำไมไอ้หุ่นนี้ถึงรู้จักไอ้คนนี้ได้ ไม่เข้าใจ โอเค อ๋อ อะไรเนี่ย โอเค ไม่รู้ กูไม่รู้ กูยิงก่อนละ <laughs> อะไรไม่รู้หรอก กูยิงก่อนแล้วตอนนี้ <laughs> โอเค ต้องเหมือนใช้เจลสีส้มนะครับผมไหลไปทางนู้นนะครับ โอเค โอเค ก็เอ้ยสีฟ้านะ โอเค เหมือนต้องไหลไปแล้วเราต้องโดดนะครับ โดด เนี่ย โอเค น่าใช่นะ ลองดูกัน หนึ่งสองสาม ฮุบ โอ้ ถูกต้องนะครับ โอเค แล้วเหมือน โอ้ ประตูอยู่นู่น โอเค มีแผ่นสีขาว เหมือนเราต้องทะลุนะครับ ทะลุไป ทะลุแบบว่า ทะลุฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ไปโผล่นู่นนะครับ อะไรประมาณนี้ โอเค ก็ แต่โอเค แต่ตอนนี้กลับไปก่อนนะครับ แล้วขอกลับไปนู่นกันนะครับ วู้ <laughs> โอเค แล้วก็ยิงนี้ แย่เราจะไปทะลุตรงนู้นนะครับ ฝั่งนู้น ไป วู้
Great job, astronaut, war hero, and or Olympian.
<laughs> โอเค ดีมากเลยนะ พนักอวกาศ
With your help, we're gonna...
ฮีโร่แห่ง โอลิมเปียน อ๋ออ๋ออ๋อเราจะอะไร อะไร
Hey, listen up down there.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
That thing's called an elevator, not a bathroom.
เฮ้ยฟังนะไอ้คนข้างล่างนั่นน่ะ นั่นน่ะเรียกลิฟต์ไม่ใช่ห้องน้ำเว้ย
I swear I know him.
ฉันว่าฉันรู้จักเขานะ โอเค เหมือนไอ้หุ่นตัวนี้มันเริ่มแบบว่า เริ่มนึกได้แล้วว่าแบบไอ้นี่เป็นใครนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันมันเป็นใครวะ ต้องไปเดาเนื้อเรื่องนะผมตอนนี้คือเนื้อเรื่องไม่รู้เรื่องเลยแต่ผมต้องไปตีความไม่ต้องสรุปเนื้อเรื่องอีกทีนะครับ โอเคก็รอดูกันได้นะ
If you're interested in an additional sixty dollars, flag down a test associate and let them know.
โอเค ถ้าคุณ สนใจในเรื่อง ของเงินหกสิบบาทนี่แล้วก็
You could walk out of here with a hundred and twenty weighing down your bindle if you let us take you apart, put some science stuff in you, then put you back together.
คุณ สามารถเดิน ได้เป็นร้อยๆ ที่เลยโอเค
Good as new.
โอเค โอเค อะไรแม่งวะ อะไรของลุงครับลุง อืม น้ำสีส้มนะครับ โอเคไป แล้วก็น้ำสีฟ้า น้ำมันไหลตลอดนะครับ เจล เพราะว่าเราเมื่อกี้เราเปิดสวิตช์นะครับ มันคือ gel reposition นะ ก็คือ คือมันจะไหลไปตามทำทำงานตาม มันไหลไปตามห้องทดลองนะผมไหลไปเรื่อยๆนะครับ โอเคไปขี้เกียจเดิน <laughs> กูขี้เกียจเดินอีกแล้วมา <laughs> วู้เด้งไปมีกล่องนะครับ นี่เอากล่องกัน ปึ๊บ โอเค ไปไปห้องนู้นกันนะครับ วู้ โคตร easy โอเค แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค แล้วก็กลับไปนู่นกันนะครับ อ้าวแล้วกูกลับยังไงเนี่ย <laughs> กูจะกลับยังไงเนี่ย โอ้ โอเค ยิงเจลนะครับ ฟ้า แล้วก็ตรงนู้นนะครับ เราเด้ง นี่ ยิงไปนะครับ โอเค เด้งไป เด้งไปให้โดน โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ โอเค เราไปได้ละ ต้องเอากล่องไว้ทับนะครับ กล่อง prototype นะ <laughs> กล่องรูป prototype <laughs> มาทับไปนะครับ อันนี้ก็ดีดขึ้น โอเค ไป ไม่มีอะไรยากครับผม puzzle easy ไป ฮึบ อืม เอ้า อะไรกูวะ ต้องไปอย่างนี้ดิ โอเค ไป วู้ฮู้ ดึง นี่ไง หลัก โมเมนตัม มาเต็มๆ
In case you're interested, there's still some positions available for that bonus opportunity I mentioned earlier.
โอเค ถ้าคุณเข้าใจในเรื่องจุดแล้วก็ ตอนนี้เปิดได้ใช้ แล้ว
Again, all you gotta do is let us disassemble you.
เป็นโอกาสพิเศษเลยนะที่ได้ทำมันอีกครั้ง
We're not banging rocks together here. We know how to put a man back together.
โอเค
So that's a complete reassembly. New vitals,
โอเค นั่นแหละคือ การ
spit shine on the old ones, plus we're scooping out tumors. Frankly, you ought to be paying us.
พูดอะไรวะ <laughs> เหมือนเขาบ่นอะไรกันนะครับ ปล่อยเขาไปแล้วกันนะผมขอไม่แปลนะครับผม มันก็เหมือนการบ่นเรื่องการทดลองมันนะครับผม ประมาณนั้นแหละ ดูจากทรงแล้ว อารมณ์แบบว่าการทดลองเป็นยังไง อยากรู้เรื่องนี้ เออ อะไรนะครับ โอเค ถ้าอยากรู้มาเล่นเองนะ โอเค ซื้อมาเล่นได้ Steam มีขายนะ ผมแปลแล้วที่ผมแบบ เอาที่มันสำคัญดี กว่า
Thank you. I can't believe I'm thanking these people.
ขอบคุณมาก ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า
For staggering your way through Aperture Science's propulsion gel testing, you've made some real contributions to society for a change, and for that, humanity is grateful.
คุณจะมาได้ไกล ขนาดนี้ ทางด้านวิทยาศาสตร์เรื่อง Propulsion Gel เนี่ย โอเค มันจะเป็น ประโยชน์ต่อสังคมอย่างแน่นอนและมนุษยชาติ
If you had any belongings, please pick them up now. We don't want old newspapers and sticks cluttering up the building.
โอเคตอนนี้คุณเหมือนอัจฉริยะแล้ว นะ
For many of you, I realize sixty dollars is an unprecedented windfall, so don't go spending it all on, I don't know, Carolyn, what do these people buy?
โอเค เฮ้ย อะไรอะ Pump station แกม มาวะ อุ้ยไม่ใช่อย่างนี้ ดิ
Tattered hats, beer, dirt.
เชื่อมัน ล่อกู เฮ้ยวันนี้คือปั๊ม station แกมมานะครับอ๋อแบงค์บนนี่ไงแกมมานะครับน่าเป็นเกี่ยวกับรังสีแกมมาป่าวะหรือว่าการใช้ธาตุแกมมาหรือว่าอะไร
Caroline, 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 why do I know this woman?
แคโรไลน์แคโรเลน ทำไมเหมือนฉันต้อง รู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยนะ
Did I kill her?
หรือว่าฉันฆ่าเธอ หรือ
Oh my God.
โอ้พระเจ้า
Look,
ฟังนะ
you're doing a great job.
เธอเธอทำได้ดีมาก
Can you handle things for yourself for a while?
เธอจัดการเรื่องพวกนี้ด้วยตัวเองได้ใช่ ไหม
I need to think.
ฉันขอเวลาคิดแป๊บนึง โอเคได้ได้ได้ มันขอเวลาคิดเรื่องไอ้แคโรไลน์นั่นนะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ไม่เกี่ยวกู <laughs> กูว่าเล่นของกูไปเรื่อยๆนะตอนนี้นะท่านผู้ชม <laughs> เรื่องมึงนะเว้ยเว้ยอะไรกันโอ้ขี้เกียจเดินพอดีเลย thank you ขี้เกียจเดิน <laughs> อ๋อโอเคผมมีอุ้ยมีอะไรแกมมานะโอ้อะไรอ่ะอ๋อน้ำสีขาวเหรอ <laughs> อะไรน้ำเจเจลสีขาวนะครับโอเคขี้เกียจเดินไว้ไม่อยากให้มันเหยียบโง่ๆหรอกนี่ไงออกมานี่แม่งโอเคโอเคไปครับผมอ๋อเหมือนน้ำไอเจลสีขาวเนี่ยผมเหมือนมันจะเป็นแบบไปไปทาเป็นทาสีพื้นให้เป็นสีขาวนะครับเราได้ยิงประตูได้นะอ๋อมีประโยชน์ไหมดีดีดีมีประโยชน์ดีมีประโยชน์ดีกูชอบเฮ้ยอะไรอะยิงไว้ก่อนกูไม่รู้กูยิงไว้ก่อนโอ้น็อกน็อกฆ่ามันฆ่ามันมันเป็นปีศาจ
It flew off.
<laughs> มันไปแล้ว
For him.
ดีเลย
All right, back to thinking.
สำหรับมันอะดีเลย โอเคฉันคิดได้ละโอเคกลับมาคิดต่อ <laughs> มันกำลังคิดเรื่องคิดไลน์ปล่อยไปนะครับเราก็มาแก้ puzzle ต่ออืมโอเคนะครับผ่านละ
Welcome to the Enrichment Center.
ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ใจกลางอ๋ออ๋อเป็นไรครับเคสเป็นไร
Since making test participation mandatory for all employees, the quality of our test subjects has risen dramatically.
ตั้งแต่การ ทดลองมามากมายนั้น สำหรับลูกค้าแล้ว อ๋อลูกจ้างก็เริ่มออกไปเรื่อยๆอ๋อ
Employee retention, however, has not.
มีเรื่องดราม่ามากมายกับลูกจ้าง
As a result,
<laughs> ผลลัพธ์ก็คือ
you may have heard we're going to phase out human testing. There's still a few things left to wrap up, though.
โอเค อ๋อมันการใช้มนุษย์ในการทดลอง
The bean counters told me we literally could not afford to buy seven dollars worth of moon rocks, much less seventy million.
มีคนออกไปเรื่อยๆเพราะว่า มันใช้มนุษย์ อื ม เราใช้เงิน เป็นหลายดอลลาร์
Bought them anyway, ground them up, mixed them into a gel.
โอเค
And guess what?
โอเค
Ground up moon rocks are pure poison.
รู้ไหมว่าอะไร ไอเจลบริสุทธิ์พวกนี้
I am deathly ill. Still, it turns out they're a great portal conductor.
มันเป็นพิษบริสุทธิ์ อ๋อ
So now, we're going to see if jumping in and out of these new portals can somehow leach the lunar poison out of man's bloodstream.
โอเค ตอนนี้กำลังก่อสร้าง portal อยู่ ถ้าโดดลงไปแล้วก็
When life gives you lemons,
โอเค
make lemonade.
ฉันจะให้เลมอนไปทำน้ำเลมอนแล้วกัน
Let's all stay positive and do some science.
โอเค
That said, I would really appreciate it if you could test as fast as possible.
โอเค อืม
Caroline, please bring me more pain pills.
คาราลาได้โปรดเอายาแก้ปวดไว้ผมหน่อย อ๋อครับผมเหมือนเคสจอห์นสันเขาเริ่มป่วยนะครับ จากการผลข้างเคียงจากการทดลองไอ้พวกเจลพวกนี้นะครับ ก็อย่างที่เขาบอกไปใน part ที่แล้วว่ามันเป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ ก็เขาก็ติดเชื้อนะ ก็ได้เป็นผลข้างเคียงนะครับ เป็นผลข้างเคียงทำให้เขาป่วยนะครับ โอเค แต่แคโรไลน์ก็อยู่กับเขานะ เฮ้ย <laughs> น้ำสีขาววะ โอ้นี่มัน This is my kingdom come โอ้ kingdom come โอเค กูต้องไปฝั่งโน้น โอเค เรื่องของมันนะครับ กูต้องไปฝั่งโน้น <laughs> เอาออกไม่ได้ อะไรวะ โอเค อุ้ย ออกได้ โอเค เนี่ยผมเจลสีขาวนะครับ มันใช้ในการทาสีรองพื้นนะ ให้มันกลายเป็นไอ้นี่ โอเค ไป ต่อ เอาน้ำไม่ออกวะ อ๋อ ไม่โดน โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค ออกแล้วนะผม ไป ไม่ออกวะ <laughs> ไปออกอะไรฝั่งนู้นวะ เอาเดี๋ยวเราไปนี่ก็ได้ผมไปนี่อะ ทำไมมันน้ำไม่ออกกันวะ อ๋อ ยิงไม่โดนเหรอ อ๋อ ว่าทำไมไม่ออก แม่งไม่โดน โอเค ผ่านแล้วผ่านอ่ะ ไม่โดน โดนน้ำ แต่ไม่เป็นไรครับผม มันน้ำสีขาวนี่จะแบบไม่เป็นไรนะครับ มันเป็น มันเป็นน้ำบริสุทธิ์อะไรประมาณนั้นอะ ทำไมกูพูดแปลกๆวะ <laughs> น้ำบริสุทธิ์ <laughs> ขำ <laughs> เล่นแล้วขำเกมนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็ไต่ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนโน้นนะ เพราะว่าต้องขึ้นไปตรงโน้นให้ได้ แล้วตรงนี้มีแท่นกระโดดนะครับ ดู puzzle ไม่น่ายากเท่าไหร่ โอเค ไป โอเค ไป วิ่งถึงแล้วนะครับ <laughs> โอเค ไม่รู้ยิงประตูไว้ก่อน ฮุบ วู้ฮู้ <laughs> หลักฟิสิกส์กูมาเต็ม
All right,
แต่สมัยเรียนนี่ได้เกรดสองแล้วเนี่ย ฟิสิกส์
when life gives you lemons,
<laughs> โอ เคฉันคิดเรื่องเลมอนแล้ว
don't make lemonade. Make life take the lemons back.
ทั้งชีวิตใช้ชีวิตจากเลมอน
Get mad! I don't want your damn lemons!
สร้างชีวิตจากเลมอน
What am I supposed to do with these?
ไอเลมอน ฮานี่ทำไงกับมันดีวะ ใช่ แล้วเอาเลมอนไปเลย
Demand to see life's manager. Make life rue the day it thought it could give Cave Johnson lemons.
นั่นแหละชีวิตของผู้ จัดการ
Do you know who I am?
เคจอห์นสัน เลมอน รู้ไหมฉันเป็น ใคร ฮะ
I'm the man who's gonna burn your house down
ฉันคือคนที่จะเผาบ้านมึง
with the lemon. I'm gonna get my engineers to invent a combustible lemon that burns your house down.
<laughs> โอ้ฉันรักคนนี้ฮะ โอ้ กดซูม โอ้เผาแม่งเลยเผาบ้านมันเลย
He said what we're all thinking.
นั่นแหละทำตามที่เขาพูด
Point is, if we can store music on a compact disc, why can't we store a man's intelligence and personality on one?
โอเค เรื่องก็คือ ฉัน ไปร้านดนตรีบ่อยนะ แล้ว ก็ โอเค
So I have the engineers figuring that out now.
อืม
Brain mapping, artificial intelligence. We should have been working on it
เอาโอเค เอา map มาสิ
thirty years ago.
brain mapping การ ทำงานสมอง
And I will say this, and I'm gonna say it on tape so everybody hears it a hundred times a day.
อ๋อ ฉันทำงาน นี้มาสามสิบปีแล้ว อื ม
If I die before you people can pour me into a computer, I want Caroline to run this place.
ถ้าฉัน ตายแล้วก็ เอา เซลล์สมองฉันใส่ คอมพิวเตอร์ไปด้วย ฉันอยากให้เคโรไลน์ทำงานนี้ต่อ
Now she'll argue.
เอาละ
She'll say she can't.
ตอนนี้เธอไม่ชอบ
She's modest like that, but you make her.
แต่เธอก็ทำไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าเธอเป็นคนนายเป็นคน บังคับเธอ
Hell, put her in my computer. I don't care.
เอาละ เอาฉันใส่ คอมพิวเตอร์ได้ละฉันไม่สนหรอก
All right, test's over.
การทดลองจบแล้ว
You can head on back to your desk.
เธอสามารถไปนั่งพักผ่อนได้แล้วแหละ
Goodbye, sir.
ลาก่อนค่ะ <laughs> โอเคนะผมและเคฟจอห์นสันก็น่าจะป่วยตายในที่สุดนะครับ เพราะว่าทนผลข้างเคียงของไอ้นี่ไม่ไหวนะ ของยาไม่ไหวนะ ของไอ้นั่นน่ะ ของไอ้เจลพวกนี้นะผมทำการทดลองมาสามสิบปีนะ ผลข้างเคียงก็น่าจะพอตัวนะครับ ก็นั่นแหละไม่รอดนะครับ ดูสภาพแล้ว ก็ อาร์ ไอ พี ครับผมเคฟจอห์นสันนะ อาร์ ไอ พี แล้วกูไปไงตอนนี้เนี่ย อาร์ ไอ พี เนี่ย <laughs> ปึ๊บ เฮ้ยยิงกัน โอเค โอเคถึง โอเค อะไรอ่ะ เฮ้ยมี โอ้ มีหลุมสวย กูโดดเลย วู้ <laughs> โอเค วู้ <laughs> โอเค อะไรพื้นขาวนี่กูสนุกกว่านะกูตอนนี้ วู้ <laughs> หลักโมเมนตัมกูมาเต็มไป โอเคผมเคฟจอห์นสันก็ได้ตายในที่สุดนะ แล้วก็แคโรไลน์ก็มารับงานต่อ แต่ไม่รู้ว่าเธอทำสำเร็จไหมนะ แต่ตอนนี้คือก็เคฟจอห์นสันก็ได้เอาเสียงตัวเองเซลล์สมองตัวเองใส่ในคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เลยพูดได้นะครับ ผม
I know things look bleak, but that crazy man down there was right.
ฉันรู้แล้ว ทำไมเราถึงดูอย่างนี้
Let's not take the silence.
มันอาจจะบ้าไป หน่อยสำหรับคนบางคนนะ
We are going to march right back upstairs and make him put me back in my body.
เกี่ยวกับเรื่อง เลมอนนั่น แต่ว่าเราต้อง ขึ้นไปข้างบนนั้นแล้วก็ไปเอาร่างกาย
And he'll probably kill us because he's incredibly powerful and I have no plan.
ฉันกลับมาให้ได้ เขาอาจจะฆ่าเราก็ได้เพราะ เขามันบ้าพลังมากๆ แล้วเราก็ไม่มีแผนเลย
Wow. I'm not going to lie to you.
ว้าว
The odds are a million to one, and that's with some generous rounding.
ฉันไม่ได้โกหกเธอ เลยนะ มันมีเรื่องแปลกไปละล้านเรื่อง
Still, though, let's get mad.
อยู่แถวๆนี้
If we're going to explode, let's at least explode with some dignity.
ถ้าเราจัดการ มันได้ โอเค เอาที่สบายใจเลยเจ๊ <laughs> โปเตโต้เรียกโปเตโต้นะ เอาที่สบายใจเลยนางโปเตโต้ ฉันจะเรียกเธอว่าโปเตโต้แล้วกันนะ <laughs> ไป ปุ๊บ โอเค เอ้ยพี่เจลไหลคืออะไรอะเฮ้ย อืม อ่ะสะท้อนมา โอเค รู้เรื่อง แล้วก็ลงใหม่ๆใช่ไหมอืม เฮ้ย อืม กูเกือบแล้วมึง เมื่อกี้ถ้ามันลงขอบนี่คือเราเด้งใหม่หมดเลยนะครับ โหดีนะแม่งกู กูเด้งมาทางนี้ อะไรอะ โอเค ไป อันนี้ลงมาใหม่นะครับ เมื่อกี้มันมีพื้นขาวแล้ว หลักโมเมนตัมเว้ย หลักโมเมนตัม มึงเคยเรียนวิทยาศาสตร์ไหมนี่ วิทยาศาสตร์เนี่ย นี่เคมีฟิสิกส์เนี่ย กูเรียนมา <laughs> สนุกมากครับผม ต้องมีไหวพริบ มา ไปต่อ โอเค โอ้ อะไรเนี่ย ไม่รู้สีขาวนะครับ น้ำสีขาวจะมาก่อนอันดับแรกนะครับ เพราะว่ามันใช้ในการสร้างพื้นสีขาวให้เรายิงประตูได้นะ สำคัญมากครับผมน้ำสีขาว ไอ้สีส้มกับสีนี้ค่อยว่ากันนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ดูทรงแล้ว โอเคนี่อ่ะ โอเค วู้วู้อุ้ยอุ้ยกูเกือบไม่รอดเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้กูเกือบไม่รอด เดี๋ยว อะไรอะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องสีขาวดิ เออเนาะ เออแล้วก็ยิงนี่ โอเคผมเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมเราก็ลงไปใหม่นะครับ โอเคเอาใหม่ โอเคมา วู้เอาเอาเหี้ยติดประตูโอ้โห สร้างประตูไม่ทันนะครับ เมื่อกี้สร้างทันก็ได้ละ มา อืมกูสร้างทันแล้วเว้ย แล้วตอนนี้ก็เป็นไปตามหลักฟิสิกส์นะครับก็คือเด้งเด้งไปนะครับ ไปเรื่อยๆเลย ถึงกูไม่ค่อยชอบฟิสิกส์ก็เถอะแต่กูก็เรียนได้ <laughs> โอเคน้ำขาว อ๋อน้ำมันไหลไปนะครับ อ๋อข้างล่างโอเคเอายิงไป มา อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอุ้ย อุ้ย อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยโอ้แต่เราก็สร้างพื้นที่ขาวได้นะครับเราไปได้แล้วโอเค ไปทางนี้แล้วกันนะ วู้ โอเค แล้วเราก็ต้องไปไหนต่อ เฮ้ยตอนนั้นพื้นขาวยิงได้โอเค ตอนนั้นนะผมยิงได้นะพื้นขาว โอเคโดด หลักฟิสิกส์หลักฟิสิกส์ช่วยกูด้วยหลักฟิสิกส์ช่วยกูด้วย โอ้โหหลักฟิสิกส์ช่วยกูด้วย <laughs> พูดไหนก็ไม่รู้อ่าโอเคโผล่จักรวาลนี้โอเค แม่งต้องลุ้นนะกูจะไปโผล่ที่ไหนวะ วันนี้ก็ลืมนะครับแบบเอ้ยมาโผล่จุดนี้ได้ไงวะเรามาแบบเอ้ยจุดนี้คือจุดไหน อะไรประมาณนี้นะ <laughs> แม่งโคตรสนุกเลย โอเคไป โอเคหลักฟิสิกส์แล้ว กูอีกแล้วหลักฟิสิกส์เนี่ย อืมหลักฟิสิกส์ เรียนมา
Wait, I've got an idea.
โอเคจะนึกออกแล้ว
That poster. Go look at it for a second, would you?
ไอ้ โพสต์รูปนั้น ดูสักแป๊บนึงได้ไหม
Paradoxes. No A I can resist thinking about
หลักการ พาราด็อกซ์ เอ ไอ ก็ไม่สามารถขัดขืนได้
I know how we can beat him.
ฉันรู้ว่าจะจัดการเขาได้ไงฉันรู้แล้ว อ๋อ รูปเรียกผมเป็นเอ่อหลักการพาราด็อกซ์นะครับ ก็ใช้ในการขัดขืนคำสั่ง เอ ไอ นะครับ อย่างเช่นแบบ เอ ไอ ไม่อยากเปลี่ยน ข้อมูลนะครับ แต่เราก็ขัดขืนให้เปลี่ยนได้อะไรประมาณนี้นะ เนี่ยผมก็ เออเป็นถ้าทำแบบว่าทำขั้นตอนที่มันผิดนะครับ ใช้หลักการพาราด็อกซ์นะ ก็คือมอบหมายหน้าที่แบบยัดเยียดหน้าที่ใหม่ไปให้ เอ ไอ นะครับ ทำให้มันแบบว่า งงแบบว่าแบบโอ้ยเราได้หน้าที่ใหม่มาจากไหนเนี่ย แล้วมันต้องรับนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะ แสดงว่าไอ้ Metal Ball นั่นก็น่าจะรู้เรื่องพาราด็อกซ์นะครับ มันเลยแบบแทรกแซงโปเตโต้ได้นะ โอเค โอเคแล้วกูกลับไงวะ <laughs> กูกลับยังไง อ๋อโอเคลิฟต์ปุ๊บ โอเค มีลิฟต์ไว้มีลิฟต์ไว้ โอเค ไป โหลิฟต์แม่งโคตรโบราณนะผมดู <laughs> มันมันยังใช้เชือกอยู่เลยอะทั้งที่ ลิฟต์นั้นอะไรอะ
You can get me in front of him. I'll fry every
ถ้าเธอพา พาฉันไปเจอมันได้แล้วก็ ฉันจะปั่นประสาทหัวมันเอง
Listen to what I'm saying, I should be okay.
<laughs> โอเค ไม่ต้องฟังที่ฉันพูดก็ได้ ฉันโอเค
Probably.
บางทีนะ โอเค ฉันเชื่อนายโปเตโต้ <laughs> เราเชื่อเธอนะโปเตโต้ ไป โอเค Keep out danger เฮ้ยมันเหมือนสปริงอะนี่ผม นี่ไงห้องทดลองนะผม นี่คือห้องที่เราอยู่ ตั้งแต่ด่านแรกๆมานะครับ อันนี้ ห้องทดลองทั้งหมดเลยบนหัวแล้วได้บนหัวแล้วเนี่ย คือมันเป็นห้องทดลองเวอร์ชัน prototype นะครับ เพราะว่าโรงงานนี้คือทดลอง
Watertight plan to go
โอเค ฉัน
power-mad A I
โอเค มีแผนมากมายแล้ว
Still,
ฉันจัดการกับพวก AI
exploding. Marginally.
ฉันก็มีแผนอยากอยากระเบิดมันทิ้งอยู่ดิ <laughs> วันนี้ผมลิฟต์นะผมลิฟต์มาแล้วนะผม อันนี้คือเราขึ้นมาสู่ชั้นบนนะครับ ที่แบบขึ้นไปสู่ห้องทดลองแบบว่า ไม่ใช่เวอร์ชัน prototype แล้ว อันนี้คือเวอร์ชันเต็มนะครับ ไป อันนี้เป็นเวอร์ชันแบบ full full version นะครับ ส่วนข้างล่างนั่นคือเวอร์ชันแบบว่า prototype นะ ทดลองก่อน prototype แล้วค่อยส่งไปให้ตัวจริงใช้นะ ถ้ามันสมบูรณ์ อะไรประมาณนั้นนะครับ กูก็อุ้ยเนี่ยสมเฮ้ยโอเคนะ เนื้อเรื่องแม่งล้ำลึกมากอะโอเคให้ผมโปสเตอร์โหลดเริ่ม spoil อะไรแล้วเนี่ย <laughs> spoil อนาคตอีกครับโปสเตอร์เกมแม่ง spoil chapter แปดครับผม The Itch นะครับ ตัวก่อกวน มาละ
For God's sake, your boxes with legs.
โอ้พระเจ้า ไอ้กล่องนี่มีขาด้วย
It's, it's literally your only purpose.
มันมีมันมีจุดประสงค์อะไรกัน เนี่ย
Walking onto buttons. How can you not do the one thing you're designed for?
ทำไมเธอไม่ทำสิ่งอย่าง โอเค
Hit him with a paradox.
ไปไปหามันกันเดี๋ยวฉันเล่นกับ
Warmer,
paradox กับมันเอง
warmer, boiling hot, boil.
อะไรนะ อะไรนะต้มไม่เดือด
Okay, colder, colder, ice cold.
อ๋อโอเคโอเคแต่ทำให้ฉันให้มันเย็นลงเอง
You're Arctic now. It's, you're, you're very cold. Very, very, very cold.
โอเคโอเคเย็นมากเย็นมากเข้าใจนะ
Look, just get on the button.
แค่กดปุ่มนั้นก็พอเข้าใจไหม
Oh, that's funny, is it? Oh, it's funny because we've been in this for twelve hours and you haven't solved it either, so I don't know why you're laughing.
โอ้ตลกใช่ ไหมล่ะ เพราะ ว่าเธอล่วง มาตั้งสิบสองชั่วโมงเนี่ย ระหว่างที่ฉันแก้ปัญหาเนี่ย
You've got one hour. Solve it.
โอเคฉันให้หนึ่งชั่วโมงพอแก้มันซะ
Solve this puzzle for him.
แก้ปัญหาเพื่อมันซะ เมื่อเรากลับไปได้ เราจัดการมันเรื่อง paradox
Ah, yes! I knew you'd solve it.
อ่าใช่ใช่ว่าเราจะต้องแก้มัน เธอเองนั่ง อะไร
Hello?
โอ้สวัสดี โอเค ได้เวลาเริ่ม paradox กันละ ประโยคก็คือ ผิด ไม่ต้องคิดถึงมันหรอกไม่ต้องคิดถึงมัน
Um, true.
อย่าคิดถึงมันอย่าคิดถึง มัน
I'll go true.
จริงจริงก็จริง
Yeah, that was easy. I'll be honest, I might have heard that one before though, sort of cheating.
ง่ายๆมากเลยนะ เอาตรงแล้วฉันเคยได้ยินมามาก่อนนะ paradox มันไม่มีคำตอบเว้ย ฟังนะ ที่นี่กำลังจะระเบิด ถ้ามึงไม่คืนร่างกายกูมา
Uh, false. I'll go false.
อ้าวไม่ผิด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 กูไม่คืนครับ
Hold on. I thought I fixed that.
โอ้เขามีการอพยพผมจะไปซ่อมแป๊บนึง โอเค reactor core กำลังจะระเบิดอุณหภูมิขึ้น
Fixed. Hey, it is great seeing you guys again.
ให้ฉัน ซ่อมละ โอเค ดีใจที่ได้เจอพวกเธออีกครั้งนะเอาจริงเลยฉันจะปิดมาแล้ว
Seriously. Um, it turns out I'm a little bit short on test subjects right now, so this works out perfect.
แล้วก็จะ เหลือแค่ตัวทดลองไว้นะ ฉันแล้วก็มาทำงานด้วย กัน
And off we go.
โอเค อย่าไปซะ อ้าว โทษ กูหยิบทำไมวะ
You have no idea what it's like in this body.
โอเค เธอต้อง ไม่รู้ว่าฉันชอบร่างกายนี้ขนาด ไหน
I have to test all the time,
ฉันมีการทดสอบตลอดเวลา
or I get this, this itch, you know?
หรือฉันก็ ต้องจัดการไอ้เสี้ยนหนามนี่
It must be hardwired into the system or something.
ระหว่างที่ฉันจัดการ ระบบ
Oh, but I tell you, when I do test,
โอเค แต่เชื่อฉันเถอะ
oh, man alive, nothing feels better.
ฉันไม่เคยรู้สึกมี ชีวิตชีวาขนาดนี้มาก่อน เลย
It's just, I just that's why I've got to test.
และฉันก็ต้องทดสอบทดสอบ
That's why I've got to test.
ทดสอบต่อไป โอ้
So you're gonna test, and I'm gonna watch.
และเธอต้องทดสอบด้วย ฉันจะคอยดูเธอซะ
Everything is gonna be just.
ทุกอย่างจะต้องไปได้สวยแน่นอน โอเค ใจกลาง core overheat นิวเคลียร์ พลังงานนิวเคลียร์ละลาย เอ้า
Designed this test myself. It's a little bit difficult.
อ๋อ โอเค test นี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอ
Oh, yes.
้ นั่นแหละ
Oh, well done.
ว้าว
<laughs>
ดีมาก
Oh, that felt <laughs> really good.
โอ้ ดีมากเลย
Oh, here's an idea.
โอ้เดี๋ยวก่อนฉันมีไอ เดียแล้ว
Since making tests is so difficult,
test เมื่อกี้มันง่ายเกินไปนะ
why don't you just keep solving this test?
นี่ดีกว่า มาทำ test นี้ดีกว่า
Same one. And I can just, like, watch you solve it.
มันก็คืออันเดียวนั่นแหละ แต่ว่า
Yeah, that, that sounds much easier.
ฉันดูเธอแก้แล้วกันว่าเธอจะมีวิธีแก้ ง่ายกว่านี้ไหม
Here we go. Now, do it again.
โอเค เราอีกทีนึง แล้วก็
And nothing. All right, can't blame you for trying.
ไม่มี อะไรเลยดิ โอ้อย่าเพิ่งโทษแล้วกันนะ
Okay, new tests, new tests.
โอเค ไปไปการทดสอบใหม่กัน
Gotta be some tests around here somewhere.
โอเคมันต้องอยู่สักที่หนึ่งนะสัก ที่หนึ่ง
Oh, here we go.
โอ้นี่ไงเจอ แล้ว
All right, so my paradox idea didn't work.
โอเค ไอเดียเรื่องพาราดอกไม่ได้ผลเว้ย
And it almost killed me.
มันเกือบฆ่าฉันด้วย
Luckily, by the looks of things, he knows as much about test building as he does about logical contradictions.
โชคดี นะที่ เราอยู่ใน อ๋อ การทดลองข้อมูลมันเลยไม่เข้าเงื่อนไข โอเค โอเควันแต่เราตัดจบแค่นี้กันแล้วกันนะ <laughs> เจอตอนหน้าครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดู บ๊ายบาย